รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับผู้ชมเมืองไทยดีๆวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดยโสธรครับและที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวพญาคันคากจุดแรกที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาถึงจะต้องมาเช็คอินนะครับสำหรับการมาที่จังหวัดยโสธรครับจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศเรื่องราวของงานบุญบั้งไฟที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่นั่นเองเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามกันได้ในเมืองไทยดีๆวันนี้ครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเรามาที่ยโสธรประเพณีสำคัญนั่นคือบุญบั้งไฟแต่ที่แน่ๆมาทำความรู้จักกับขนบธรรมเนียมประเพณีของชาว จังหวัดยโสธรกันสักนิดนึงเราอยู่ที่ศูนย์ครับศูนย์ที่นี่คือมีการเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านครับคุณพ่อมานิชื่นตาสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่นี่เรียกว่าอะไรฮะเป็นศูนย์เหรอครับศูนย์เรียนรู้เหรอครับ
ศูนย์เรียนรู้ ปราชญ์ชาวบ้าน ของ จังหวัดยโสธรเลยแหละ
ครับ มาที่นี่ได้เรียนรู้หมดเลยเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมมีอะไรบ้างครับพ่อ
ครับ มีอันดับแรกก็คือ แกะสลักลายบั้งไฟ แบบโบราณแบบประยุกต์ คำว่าแบบโบราณนี่ใส่เกวียน ถ้าแบบประยุกต์นี่ใส่รถ10 ล้อ6 ล้อ พวกล้อลากอะไรเงี้ย
มีเครื่องยนต์
ครับจะมีเครื่องยนต์ประยุกต์
ครับ
ถ้าโบราณนี่ต้องใส่เกวียนเท่านั้นถ้าใส่เกวียนแบบโบราณก็ต้อง ใช้คนลากเกวียน ขึ้นรถไม่ได้ บั้งไฟโบราณนี้ต้องยาว2 เมตรเขียนด้วยตอกสะเนาะหรือ เชือกปอลีลา
ครับ
แค่นั้น อย่างอื่นไม่ได้
นี่คือ ไม่ได้เลย
ครับถ้าเป็นรถประยุกต์ ไม่เกิน3 เมตรหรือถึง4 เมตรความสูงของจากพื้น แค่นั้นความยาวไม่กำหนดถ้าเป็นบั้งไฟประยุกต์นะตามถนน
ครับ ครับ
ที่ผมเคยเป็นกรรมการมาจากจังหวัดยโสธรผมเรียนรู้มาผมรู้แค่นั้น
ก็จะมีกติกากฎกติกาแบบนี้แต่ที่ไฮไลท์สำคัญเวลาที่พอมาถึงขบวนของบั้งไฟ ต้องโชว์ต้องเขาเรียกว่าภาษาอีสานบ้านเราเขาเรียกว่าเอ้ไปเอ้กันไปโชว์กันทีนี้ นอกจากเรื่องของการตัดลายการทำลายเพื่อที่จะให้ขบวนเนี่ยสวยงามโชว์บั้งไฟแล้วเนี่ย อะไรคือเป็นไฮไลท์หลักเหมือนตรงนี้ไหมฮะเหมือนเป็นการแกะสลักหัวพญานาค
ครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์หนึ่ง
ครับถูกต้องความสวยงามนี่มันจะอยู่ความอ่อนช้อย ถ้าแข็งเกินไปเขาก็บอกคณะกรรมการไม่สวย
อ่อนช้อยนี่คืออ่อนช้อยยังไง
อ่อนช้อยนี่ลายมันจะขดเคี้ยวเกี้ยวกอด มันจะนิ่มกว่ากันถ้าแข็ง คือว่าลายมันแข็งเลย
ครับ
<laughs> มันไม่อ่อนช้อย
ดูแล้วเหมือนเดือนเหมือนยังไม่มีชีวิต
มันจะสวยเลยดูภาพไปมันจะสวยเลย
แต่ผมเห็นตัวหนึ่งที่มีทำ สามารถที่จะขยับตรงปากได้ด้วย
ได้ หันหัวได้ ถ้าโบราณเขาก็หันซ้ายหันขวาได้ ใส่น้ำ เบียกออกพ่นออก
พ่นน้ำได้ พ่นน้ำได้ด้วย
โบราณแต่ไม่แต่งความหลากหลายเหมือนทุกวันนี้ ประยุกต์นี่ มันหลากหลาย สีสันก็หลากหลาย เช่นกระดาษโบราณนี้กระดาษปาตะโกอย่างเดียวแล้วแต่ใครจะใส่สีไหนสีไหน
คือ ถ้าทำความรู้จักให้นักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมที่ดูตอนนี้คือบั้งไฟเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือความสวยงามอยู่ที่การตัดแปะลาย
ครับถูกต้อง
ถูกต้องไหมฮะ
ความละเอียด
มันมีราย ละเอียดด้วยเฉพาะไหมว่าเป็นแบบลายเฉพาะเกี่ยวกับบั้งไฟอย่างเดียวหรือแบบชาวอีสานบ้านเราอย่างเดียว
ลายบั้งไฟประยุกต์ระดับหนึ่งลายโบราณระดับหนึ่ง
อืมครับ
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นของประเทศลาวนี่ก็เป็นลายกบย่างเขาให้ผมมาสกรีนออกมา
ครับ ก็คือเป็นลายตัวนี้เป็นตัวนี้
ก็แบบนี้ ครับ ถ้าลายบ้านเราก็เหมือนอยู่ในบั้งไฟนี่
ครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
นะครับก็คือเป็นลายเฉพาะ
ครับ
เห็นพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้บอกว่า บั้งไฟที่เขาไปโชว์กันเนี่ย มันจะมีการแบบพัฒนามีการปรับเทคนิคกันด้วยถ้าดูได้ง่ายคือตัวของต้นบั้งไฟเนี่ยรังบั้งไฟเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันจะมีแบบเรียบเป็นกระบอกมัดรวมกันกับแบบมีเป็นคลื่นๆเนี่ยคือต่างกันยังไงตรงนั้น
ครับ ครับ คือของโบราณจะเป็นแผงของเขากับ ทำโชว์ เป็นแผงโชว์
ครับ
ถ้าประยุกต์นี่ไม่โชว์จะทำเหมือนของผมเนี่ยแบบนี้ จะยาว ลายยาวเฟื้อยไปเลย
ครับ
ต่อกัน
ครับ
บางคนก็ทำเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อไป
อืม
แล้วแต่เทคนิคของใครของมัน
นี่คือวิธีการแสดงว่าเวลาการทำบั้งไฟเนี่ยขบวนแห่บั้งไฟ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งเพื่อจะทำให้บั้งไฟที่จะเอาไปโชว์ไปจุดเนี่ย
ครับ
มีความน่าสนใจ
ครับ
นะครับนี่คือกระบวนการหนึ่งที่ต้องทำการ
ครับ ต้องชนะคนอื่นด้วย
ต้องชนะด้วย
ต้องชนะใจคนอื่นด้วยว่าบั้งไฟบั้งนี้สวยงาม แล้วก็ส่วนประกอบก็คือขบวนเซิง
ครับ
30 คนขึ้นไปมีดนตรีพร้อมด้านหลัง
ครับ
มีอะไรบ้างดนตรีมีพินแคนซอ จะไม่ใช้เครื่องเสียงแบบ ไฮเทค
อาครับ
ขึ้นรถ ต้องสด
ต้องสด
ครับพินก็พินดีด หมอแคนก็หมอแคนเป่าไปอย่างนี้ ของโบราณนะ
ครับ ครับ
ถ้าของไฮไลท์พวกแห่ขบวน แบบประยุกต์นี่ตามถนนใหญ่ๆมันจะเป็นเครื่องเสียงเครื่องพวกนี้แหละส่วนมาก
อืมครับผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่งครับพ่อครับว่า ความสำคัญของบุญบั้งไฟกับจังหวัดยโสธรคืออะไรครับ
ความเป็นมามันมีตั้งแต่โบราณมา
ครับ
ต้องทำเลี้ยงปู่ตา
ครับ
ขอฟ้าขอฝน เพราะเหตุใด แต่ก่อนฝนไม่ตก ฟ้าไม่ร้อง พญาแถนกับพญาคันคากหรือคางคก มันไม่ถูกกัน
ครับ
ทำ พญาคางคกกับพญานาคเลยถึงมีพญานาคเลย ทำไมถึงมีคู่กัน ก็พญาคางคกกับพญานาคนี่ ร่วมมือกันต่อสู้กับพญาแถน พญาแถนนี่ไม่ให้ฝนตก ให้ ชาวบ้านเดือดร้อน ให้ตาย สัตว์ก็ตายวัวควายก็ตาย มิฉะนั้นจึงสู้รบต่อมือกันพญาคางคกกับพญานาคพญาแถนตัวคนเดียว สู้รบต่อมือกันกับพญาแถนไม่จบสักที ถึงเอาต่อเอาแตนเอานางสนมกรมพวังไปแก้วกอดก็ไม่หยุดตามนี้ตามที่ผมเรียนรู้มา
ก็คือเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าความเชื่อ
ครับ ครับโบราณโบราณ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟแต่ที่สำคัญคือตอนเนี้ยบุญบั้งไฟเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อเป็นงานเด่นงานดังเลยของยโสธรนั่นเอง
ครับ ครับ
ตอนนี้มีคนมาเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมสืบสานเรื่องนี้กับคุณพ่อ
หลายร้อยคน
หลายร้อยคน
ครับ
นอกจากเรียนที่นี่มีไปสอนที่อื่นไหมครับ
ก็มี อย่างเช่นวิทยาลัยชุมชนของยโสธรใน166 คน
ครับ
ก็มีอยู่ในภาพถ่าย
ครับ
15บังเล็กแบบนี้
ครับ
ให้คณะหนึ่งบังหนึ่งให้คณะหนึ่งเรียนจบแล้ว ก็ตามอำเภออำเภอละ10 คนอำเภอละ5 คน โรงเรียนยโสธรวิทยาคมของยโสธรเทคนิคนี่ก็มา
ครับ
ก็หลายโรงเรียนที่อำเภอกุดชุมก็มีป.5 ม.ป.5 ป.6 ก็มา
ครับผมคุณพ่อครับถ้าคนไหนสนใจหรือหมู่คณะ อยากจะมาเรียนรู้วิธีการ
ได้เลย
วิธีการทำหรืออยากจะให้คุณพ่อไปสอนแนะนำการต่อยอด
ครับ
นะครับทั้งการทำบั้งไฟนี่แหละหรืองานเกี่ยวกับเรื่องของหัตถศิลป์ต่างๆเองเนี่ย
ได้
ติดต่อได้ยังไงแล้วก็ถ้าจะมาที่นี่มายังไง
ก็มาตามเบอร์โทร
ครับ
ติดต่อมาตามเบอร์โทรส่วนมากเขาจะโทรมาหาผม
เบอร์ โทรมาก่อน นะครับ
ส่วนมากจะต่างจังหวัดเนี่ยถ้าไม่รู้เขาจะเน้นเข้าไปหาที่วัฒนธรรมจังหวัดยโสธรได้เลย
ครับ
ก็คนนั้น
เป็นมาที่ปราชญ์เลยปราชญ์ชาวบ้านนั่นเองนะครับนี่คือจุดที่เรามาเรียนรู้มาทำความรู้จักกับเรื่องราวดีๆที่จังหวัดยโสธรกันก่อนแน่นอนว่ามีความน่าสนใจแต่ที่สำคัญกว่าที่เราจะเห็นเรื่องราวนี้นะครับและจะไปต่อยอดเป็นประเพณีกันได้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งนั่นคือเรื่องของการทำบั้งไฟทั้งเรื่องของการขบวนแห่และก็วิธีการจุดแต่ตอนนี้ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับครับ
เราได้ไปเห็นเรื่องราววิถีชีวิตของคนในจังหวัดยโสธรจากศูนย์เรียนรู้จุดที่1กันแล้วนะครับมาดูวิถีของคนยโสธรนะครับเมื่อถึงประเพณีบุญบั้งไฟกว่าจะเป็นบั้งไฟแต่ละลำที่จะไปจุดหรือไปโชว์ในงานจุดนี้อีกจุดหนึ่งในอำเภอเมืองยโสธรครับที่เราจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆอยู่กับคุณอดุลวงแหวนครับเจ้าของค่ายนิสิตสุราหรือฉายาคนทำบั้งไฟนั่นคือนายช่างศรี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับผม อยู่ที่นี่ค่ายนี้ มีอายุนานขนาดไหนแล้วฮะ
โอ้ตั้งแต่ผมอายุ 16 ปีผมเห็นคนเฒ่าคนแก่ทำมาผมก็ทำต่อเนื่องมาครับ
16 ปี คือจุดตั้งแต่เป็นจุดนี้เลยไหมคุณพ่อ
ครับจุดแรกเลยตั้งแต่สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยแถวนี้เป็นห้วยเป็นหนอง
ครับ
ก็ผมทำต่อ มาเรื่อยๆครับจนถึงทุกวันนี้
ครับ ก็ บ้านเมืองการพัฒนาเมืองก็เปลี่ยนไปแต่ว่าวิถีการทำบั้งไฟ
เปลี่ยนหมดทุกอย่าง เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ก็ยังเปลี่ยนไปอยู่
ครับสมัยก่อนเนี่ย หาไม้ไผ่มาทำเป็น กระบอกหรือเรานะเราบั้งไฟ เอามา เชือกพันแล้วก็ทำตอกเอา
ครับ
สมัยทุกวันนี้ ก็เปลี่ยนมาเป็นท่อ PVC การทำนี่ก็สมัยก่อนนี้ มารวมกันทำเป็นเดือนถึงจะได้กระบอกหนึ่งครับ
กระบอกหนึ่งลำหนึ่ง
ครับทุกวันนี้วันเดียว
วันเดียวแป๊บเดียว
ครับเพราะว่า
เทคโนโลยีวิธีการมันง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น เวลาทำต้องใช้ไฟฟ้าปั่นขึ้นจะเอากี่ปอนด์กี่ปอนด์และความมาตรฐานความปลอดภัยเยอะกว่ากันดีครับ
อืมจริงๆในตอนนั้นเองเนี่ยที่พ่อบอกไปคือเราใช้ไม้ไผ่
ครับ
ตอนนี้ยังมีแบบดั้งเดิมแบบโบราณให้เราได้เห็นอยู่ไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีแล้ว
ทุกวันนี้เปลี่ยนหมดเลยครับ
เปลี่ยนหมดแล้ว
ครับผม
คือถ้าเราจะเห็นตอนนี้คือเป็นลักษณะการทำบั้งไฟแบบใหม่แล้ว
ครับผม
ใช้วัสดุแบบใหม่
ไม่ครับวัตถุ
วัตถุ
ดินประสิวดินปืนนี้
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดิมๆครับผมแต่ องค์ประกอบพวกเรา พวกหางพวกอะไรนี่ ทำแบบใหม่แต่ก่อนต้องใช้หนักเลยทุกวันนี้
แบบใหม่
ให้เบาอย่างเดียวเน้นให้ขึ้นสูงและลงช้าลอยในอากาศและลงมาไม่อันตรายด้วยให้ลอยลงมาสมัยก่อนดิ่งลงมาเลยอันตราย
อืมครับ
ทุกวันนี้เน้นความปลอดภัยมาก
ครับผม
ครับผม
คือแสดงว่าแบบนี้คือ เมื่อคนที่จะมาเรียนรู้มาดูบั้งไฟการจุดบั้งไฟได้อรรถรส
ครับ
จะดูเหมือนยังไงครับเหมือนคุณพ่อบอกว่าพอจุดขึ้นไปเนี่ยคือจุด เร็ว
ขึ้นสูง
ขึ้นสูง ยิ่งสูงเท่าไรยิ่งดี
ลอย ในอากาศนี้ให้นาน
แสดงว่ากรรมการหรือคนที่ตัดสินเองเขาก็จะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนจุด
ตอนสตาร์ท
ตอนสตาร์ตขึ้นปุ๊บ
ออกจากฐาน
ออกจากฐาน
กดเวลาเลย
กดเวลา
ถึง พื้นดินก็กด เวลา นานก็ได้แชมป์ที่หนึ่งครับ
แชมป์ นับเวลาโอ
นับเวลาค้รับ
นะฮะแต่ละปี คนที่เขาทำเวลากันได้เนี่ยประมาณเท่าไรครับพ่อ
ทุกวันนี้ เท่าไหร่400 วินาที
400วินาที
ก็ประมาณ
ประมาณ
5 6 7 7 นาทีสมัยก่อนนะจุดกัน15
7 โอ้โฮ
วินาที30 วินาทีได้แชมป์แล้วทุกวันนี้ไม่ได้400ยังไม่ได้เลยบางคนก็ได้ 500แล้ว
<laughs>
เพราะว่าเรามาพัฒนากันใหม่
ครับ
แล้วก็ใช้ พวกเทคโนโลยีอะไรมาช่วยแล้วมาคำนวณหางคำนวณ เราหรือกระบอกให้เบาขึ้นไปแล้วทำยังไงมันจะเบา ต้องมีดินประสิวมาล้างให้ เราหรือกระบอกนี้ให้มันบางแล้วมันเบาลอยในอากาศได้นานที่สุด
ครับ ได้นานที่สุด
ต้องมาใช้หัว ภูมิปัญญาชาวบ้านเรา แต่ละช่างนี้ก็ทำไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแล้วแต่ใครจะใช้หัว
แสดง ไม่เหมือนกัน ที่ ที่ค่ายนี้ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อบอกว่าใช้ประสบการณ์
ใช่ครับ
พัฒนาโดยจะเอาภูมิปัญญาเดิมที่มีอยู่เนี่ยมาพัฒนา
ครับ ครับ มาพัฒนาต้องเอาดั้งเดิมมาตั้งแต่โบราณแหละเขาทำยังไงแล้วก็มาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืมครับผม ถามถึงนิดหนึ่งว่า ค่ายที่ทำบั้งไฟ ในยโสธร ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามี จำนวนเหลือเท่าไหร่นะฮะในอำเภอเมืองของเราเนี่ย
อำเภอเมือง
มีที่นี้ที่เดียว
ที่เดียว
ที่เดียวในอำเภอเมืองแต่ว่าถ้าต่างอำเภอ
ครับ ครับผม มีครับมีหลายค่าย
ยังมีอยู่
เวลาประเพณีเขาต้องไปเอาค่ายนั้นมา หลายค่ายมาแข่งกันไม่ใช่ค่ายเดียวของผมก็เอาไปเขาก็ไปเอาวันรอบนอกจากอำเภอไหนเขาก็เอามาเพราะว่า
ครับ
ปีหนึ่งจะจุดกัน ประมาณ30
นอกจากที่ค่ายของพ่อเองทำเพื่อจะเข้าประกวดเข้าในงานประจำปีของทางจังหวัดแล้ว
หลายๆช่าง
ก็ที่นี่ก็ยังเป็นเหมือนจุดศูนย์เรียนรู้
ครับผม
แล้วก็นอกจากศูนย์เรียนรู้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่รับผลิตด้วย
รับผลิต
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ครับ มันก็รับผลิตเพราะว่า ให้ เด็กแถวคุ้มเราเนี่ยได้มีรายได้อีกเวลาเขามาจ้างไปทำเอาไปจุดให้เขามันส่วนที่เหลือ มันก็เป็นรายได้ของชุมชน ของเด็กในชุมชน ให้รวมกันมาทำก็ได้เงินได้ความรู้อีก นะครับ
ครับก็คือคนในชุมชนเรานี่แหละ
ครับผม
นะครับมาเรียนรู้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ครับผม ครับผม
ก็มาทั้งรับผลิตมาทำ ฝึกวิชา
ครับผม
ในอนาคตต่อไป นะฮะเรื่องของการทำบั้งไฟเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นตอนนี้เราเตรียมสานต่อพัฒนาคนรุ่นใหม่ยังไงครับคุณพ่อ
ใช่ครับใช่ ก็สานต่อปีนี้เป็นปีแรกที่เทศบาล จะรับสมัคร ใครที่มาเรียนบั้งไฟนักเรียนบั้งไฟ
ครับ
ให้มาเรียนที่นี่จะสอนให้ ไปทำไปอะไร เพื่อ ได้ไปทำแล้วมีรายได้อีกหรือคนยโสนี่ต้องทำบั้งไฟเป็นเพื่อไปต่างจังหวัดไปไหนเขาถามบั้งไฟทำยังไงถึงจะได้รู้
อย่างน้อยอาจจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
ใช่
แต่สามารถบอกเล่าถ่ายทอดได้
ใช่เพราะว่า คนรู้จักยโสคือบั้งไฟ เดือน 6นี้ต้องพากันทำแล้วเป็นที่เดียว ที่ทำบั้งไฟ เป็นระดับประเพณีระดับโลกก็ว่าได้ครับ ที่เดียวเหมือนกับอุบลแหละ
ครับผม ครับ
แห่เทียนก็อย่างนั้นแหละครับ
แห่เทียนมาที่ยโสก็คือบุญบั้งไฟ
อันนี้ ครับผม
งานประจำปีนอกจากที่ทางชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านถ้าเป็นประเพณีดั้งเดิมเขาก็จะมีช่วงห้วงเวลา
ครับ ใช่ครับ
จัดสลับกันไปแต่ถ้าเป็นงานใหญ่ประจำปีถ้าอยากจะมาที่ยโสธรมาเห็นงานใหญ่ๆประเพณีการจุดบั้งไฟเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่บั้งไฟขนาดเล็กอย่างเดียว
ครับ มันต้อง ครับผม ครับ
ตอนนี้เขาพัฒนาเป็นบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านกันไปละ
บั้งไฟคือก็มีแล้วใหญ่
ใหญ่ด้วย
ที่สุดในโลกก็มีแล้วครับ
<laughs> ต้องมาช่วงไหนครับคุณพ่อ
ก็ทุกปีนะบุญบั้งไฟเมืองยโสธรนี้ คือเดือน 6เดือนพฤษภาคม บุญบั้งไฟยโสธร พฤษภาคมอาทิตย์ที่2ของเดือนพฤษภาคม
ครับ
บุญบั้งไฟยโสเลยครับ
โอ้ต้องมาดู
ต้องมาดูครับ
ต้องมาดู
มาดูประเพณีชาวยโสธรในมาดูภูมิปัญญาชาวบ้านมันมีบั้งไฟมาดูนางรำ ประกวดอะไรกัน ยิ่งใหญ่ครับ
ยิ่งใหญ่
ครับผม
โอ้นะฮะกระบวนการต่างๆที่เราได้เตรียมไว้นะครับในแต่ละปีแล้วก็ปีนี้บอกว่าจะมีการพัฒนาเยาวชน
ใช่ครับ
คนทำรุ่นใหม่ที่เป็นวัยรุ่น
ครับผม
เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะมาเรียนรู้เราต้องสอนเขาตั้งแต่ตรงไหนบ้างมันมีเทคนิคเคล็ดลับยังไงเพื่อจะบอกเขาว่าเนี่ยคือวิถีของคนทำบั้งไฟ
ครับก็ต้องสอนเขาตั้งแต่เริ่มแรกเลยต้องไปหาไม้มา ผ่าแล้วก็ตากแดดเผาถ่าน ไปตัดไม้ไผ่มาเอาไว้ทำหาง แล้วก็ตั้งเริ่มแรกเลยก็ต้องมา เอาดินประสิวมาผสมกับถ่าน แล้วก็ตอนอัดตอน เจาะรูแล้วก็มัดหางถึงจุดเลยครับจะสอนให้หมดเลยให้มันเป็นภูมิปัญญาของ
ครับ จะสอนให้หมด
ชาวบ้าน เมืองยโสธรเลยครับ
อืมครับผมนี่คือวิธีการของการเตรียมหลักสูตรพัฒนาคนรุ่นใหม่กันด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็มีการที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อยากให้พ่อแนะนำนิดนึงว่า ดูอัดบั้งไฟให้ได้อรรถรส
ครับ
ให้ได้แบบสนุกให้ได้เหมือนเป็นคนยโสธร
ครับ
พ่อบอกมีบั้งไฟหลายประเภทอยากให้เล่าสักนิดนึงมีประเภทไหนบ้าง
ครับ ครับ
เขามีชื่อเรียกอะไรแล้วแต่ละประเภทเนี่ยเขาตัดสินกันยังไงฮะ
ครับ ครับ ก็บั้งไฟนี่มันจะมี 3-4 ขนาดนะ
ครับ
บั้งไฟหมื่น คือ เส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วยาว1.50 เมตร บั้งไฟหมื่น
3 นิ้วก็คือตัวขนาดของท่อ
คือน้ำหนักมัน เส้นผ่าศูนย์กลางท่อ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักดินประสิวต้อง12 กิโล
รวมทั้งตัวของท่อเนี่ยนะ
ใช่ครับเฉพาะดินประสิว12 กิโลคือบั้งไฟหมื่น
ครับ
บั้งไฟแสนก็10 แสน 10 หมื่นเป็น100,000
ครับ
ก็ไล่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับหัวไฟล้านก็10 แสนก็เป็น1 ล้าน ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อย
ขนาดของท่อต้องเท่าเดิมไหมฮะ
ไม่เท่าครับ
จาก3 นิ้ว
บั้งไฟ 3 นิ้วเป็น6 นิ้ว
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลาง6 นิ้วยาว4 เมตร แล้วก็บั้งไฟล้านนี่ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง8 นิ้ว ยาว5 เมตร
ครับ
แล้วก็มีบั้งไฟกืออีกนะ
คือนี่คือ
ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ท่อต้องอุป
12 นิ้ว
นี้ต้องมีพิเศษเลย
ครับ12 นิ้วยาว6 เมตร
ครับ ผมถามนิดนึงว่านอกจากขนาดของตัวเส้นผ่าศูนย์กลาง
ตัวนี้ ครับ
ความยาวแล้ว ตัวหัวของบั้งไฟกับตัวหางมีส่วนสำคัญไหมฮะทำให้แบบลอยอยู่บนอากาศนาน
มีครับ มันก็สำคัญ ครับมันต้อง balance กันหมดทุกอย่างนะ เวลาทำหางบั้งไฟทำยังไงต้องมาคำนวณว่าขึ้นไปแล้วไม่ให้มันดิ่ง อย่าให้มันลอยอย่างนี้มันได้เวลานานถ้าดิ่งลงมาไม่ได้เวลาก็ต้องมา หาส่วนหางมานี่ให้มัน balance กันต้องมาหาจุดถ่วงอีกว่าขึ้นไปแล้วยังไงมันจะ
ครับ
ลอยลงมาต้องมาหาจุดถ่วงจุดอะไรต้องมีเดินหน้าถอยหลังอะไรหลายอย่างครับมาเรียน
โอ้ ต้องเรียน
ถ้าใครขาผม
ไม่เราทำแต่ละครั้งเนี่ยพ่อเราต้องมีการแบบสมมติ ลำนี้บั้งไฟลำนี้ทำเสร็จต้องทดสอบไหม
ก็ ต้องเจาะถ้าทำบ่อยๆนะจะรู้เอง
ครับ
ถ้าเจาะรูดินประสิวมาจุดดูว่ามันจะแรงหรือมันจะเป็นยังไงเราจะรู้ถ้าเป็นช่าง
ดูจากดินประสิว
ครับที่เราจุดดูเสียงก็ต่างกันนะ
อ๋อครับ
ต้องพัฒนาทุกปีนะ
ครับ
อันไหนจะเป็นไปได้อันไหนจะได้เยอะ ผมก็ต้องพัฒนาต้องเรียนรู้
ครับ
อยู่ที่หัวของเราด้วยครับ
ภูมิปัญญาของช่างแต่ละคน
ครับไม่เหมือนกัน
ก็ เทคนิคแตกต่างกัน
ครับผม
แต่ว่าหลังจากนี้เราก็จะมีการพัฒนาต่อยอด
ใช่ใช่ครับ
พ่อครับ มุมมองของเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟและก็ในฐานะของเป็นช่างทำบั้งไฟ
ครับ
มองเรื่องของการต่อยอดการอนุรักษ์การส่งเสริม บุญบั้งไฟให้กับจังหวัดหรือสร้างการมีชื่อเสียงจังหวัดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเราก็ต้องมาพัฒนามันมีหลายด้านทำบั้งไฟประเพณีมันจะมีหลายอย่างนะ
ครับ
กับประกวดบั้งไฟสวยงาม บั้งไฟเอ้งามอ่ะ
ครับ
เทพธิดาบั้งไฟอย่างนี้แล้วก็ขบวนฟ้อนแล้วก็บั้งไฟจุดก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้บั้งไฟจุดก็จุดขึ้นไปขอฟ้าขอฝน แล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆสืบสานไว้
ครับ
ต้องพัฒนาด้วย รักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานไว้เพราะว่าบุญบั้งไฟคือ
ครับ
บุญที่ขอฟ้าขอฝนจุดบั้งไฟให้เทวดาทำให้ฝนตกลงมาได้ทำไร่ทำนา
ครับ
จะได้อุดมสมบูรณ์นะครับ
นี่ก็จะเป็นเรื่องของการผูกโยงเรื่องของความเชื่อวิถีชีวิตและก็เป็นเอกลักษณ์และก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดด้วย
ครับ ครับ ครับผมครับ
สุดท้ายถ้าสนใจอยากจะมาเรียนรู้ วิธีการทำบั้งไฟ
ครับ
มาในช่วงไหนยังไงบ้างแล้วถ้าจะติดต่ออยากสนใจอยากจะมาดูกระบวนการรวมไปถึงคนที่รักในบั้งไฟอยากจะมาเป็น
ครับ
คนเรียนบั้งไฟคนทำบั้งไฟแบบยุคใหม่สมัยใหม่ต้องทำยังไงบ้างครับพ่อ
ครับก็เดี๋ยวนี้เทศบาลก็รับสมัคร
ครับ
นักเรียนทำบั้งไฟก็สมัครเข้ามา จะได้มาสอนวิธีทำบั้งไฟ ทำยังไงยังไง ทำยังไงและบางที นักเรียนจะเก่งกว่าอาจารย์ก็ได้เพราะว่าใช้หัวสมองว่ามัน ยังไงมันจะขึ้นดีหรือยังไงเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่เราจะใช้หัวเราเอง
ครับ
ครับ
ครับผมรวมไปถึงอาจจะมาที่นี่
ได้เลยครับ
ค่ายนิสิตสุรา
ครับผมได้เลยมาเรียนกันเยอะๆเพราะว่าจะได้รักษาไว้บางทีก็เป็นอาชีพก็ได้
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาบอกเล่ากันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำบั้งไฟในวันนี้ขอบคุณคุณพ่ออดุลด้วยนะครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ คุณผู้ชมครับ จากที่เดินทางมาที่จังหวัดยโสธรได้เห็นเรื่องราวการอนุรักษ์และก็ต่อยอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟของชาวจังหวัดยโสธรนั่นเองนะครับ นอกจากประเพณีบุญบั้งไฟที่เป็นไฮไลท์สำคัญของจังหวัดแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเมื่อเดินทางมาถึงที่นี่ ออกเดินทางจากตัวเมืองมาถึงที่นี่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองครับ ก็มาถึงโบราณสถานพระธาตุตาดทอง หรือที่เรียกว่าพระธาตุกองข้าวน้อยนั่นเองนะครับ เป็นไฮไลท์สำคัญที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวและมาถ่ายภาพเช็คอินกันนะครับ เมืองไทยดีๆหมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมและทีมงานต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ